โอเค ก็ นี้มาเจอกันนะครับ ในประจำสัปดาห์นะนะครับ อยู่ที่วันจะโพสต์แหละจะโพสต์วันไหนเนาะปกติจะเป็นสุดสัปดาห์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ สัปดาห์นี้ผมผมขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงก็คือขออนุญาตอ่าขอบคุณพี่เปียกนะครับที่ที่เอ่อที่ทำงานของผมนะครับ เป็นสถาบันทางการแพทย์แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราอยู่ฝ่าย วิศวกรรมและสถาปัตยกรรมนะครับ งานซ่อมงานสร้างงานวางผังโครงการงานของงบประมาณนี้นะครับ ก็ โอ้อยู่กันมาแบบสิบกว่าปีอะนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้บอกตรงๆผมผมไม่ได้คิดว่าจะอยู่ ด้วยกันนานขนาดนี้นะครับ ก็สนุกมากนะครับอยู่ด้วยกันแบบ happy เลยเนาะ สนุกไป ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เปียกด้วยนะนะครับ ขอบคุณพี่เปียกด้วยนะ แล้วก็ขออนุญาต ปรบมือให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณนะครับ แกแกไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าแกไม่เล่นเกมครับ แต่ว่าเราก็ได้จัดเขาเรียกอะไรจัดอีเวนต์ให้แกแล้วนะครับพี่เปียกนะอย่างภาคภูมิเออเต็มภาคภูมิเลยนะครับ นะครับนะแล้วก็มาสู่คอนเทนต์เราต่อนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รอบนี้ก็ชัดเจนเดี๋ยวจะโพสต์ที่เฟซนี้และ YouTube นะครับ นะครับผมจะมีช่อง หลักๆอยู่หลายช่องเหมือนกันนะครับก็ มันจะมีประสบการณ์ไอ เป้าหมายแตกต่างกันไปนะ นะครับ มีช่องพิเศษด้วยที่มีคนตามเยอะด้วย ช่องนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับต่างหากเลยนะครับ อันนี้ช่องทั่วไปนี่แหละก่อนนะ คนตามหมื่นสองนะเข้าใจอยู่นะครับดีอยู่ก็เรื่อยๆนะ โอ้ตามคนเดียวก็ดีใจอะไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันนะ ประมาณนี้ส่วน Facebook นี้ สองพันแปด เนาะก็ขอบคุณจริงๆครับผมผมก็มันไม่ได้มีอะไรให้นะครับ Facebook จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์อยู่แหละนะครับคิดว่านะคือไม่ใช่แบบสนุกอย่างเดียวนะเรามีอะไรที่เป็นประโยชน์ให้ท่านอยู่นะ
Chip terminal is almost ready.
ก็ไปไหน ไหนแล้ว
The safe zone is collapsing.
ประมาณนี้นะครับ นะก็ อื่นๆก็ มาต่อที่คอนเทนต์นี้แล้วกันนะครับ ก็ในเฟซนี้ มีประโยชน์ด้วยนะ มีประโยชน์ด้วยผมผมพยายามจะหาแบบว่า รีวิวแอปต่างๆ รีวิว เอ ไอ ต่างๆเนาะมาให้เนาะประมาณนั้นนะครับ ไงก็อยากให้มันแบบว่า อยากให้มีประโยชน์บ้างนะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีคนที่ตามมาเนี่ย จะเป็น ทั้งคนไทยคนต่างชาติก็มีมาจากรีลนะ จากรีลนะครับ เป็นเป็นวิดีโอคลิปวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ เรื่องของวิดีโอนะ
Airdrop is coming.
เกมก็เล่นไปนะครับ อะไรก็ว่าไป ตามมาจากวิดีโอก็เลย หมายความว่าคุณตามมาจาก คลิปเขื่อนนั่นแหละนะที่ที่สร้างไฟฟ้านะครับ ที่ที่เป็นเขื่อนที่คนเราทำกันเองได้เนาะประมาณนั้นนะครับ ผมมั่นใจ แล้วก็ก็เลยอ่าพอมาจากจุดนั้นใช่ไหมเราก็เรามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องจริงจัง เอ้ยทำไมต้องมีมีคอนเทนต์หรือมีมีเนื้อหาอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ต้องมีก็ได้เนาะ แล้วก็ต้องบอกว่า ทำไมการเรียน ถึงมีประโยชน์นะ ต่อให้เราไม่ได้ใช้ความรู้นั้นก็ตามนะ เช่นเนี่ยผมไปเรียนสถาปัตยกรรมเนี่ย เขาก็สอน เขารุ่นพี่หรือกิจกรรมมันก็จะสอนให้เราผมทำแบบว่าทำ เพลงทำวิดีโออะไรเงี้ย ซึ่งโอ้ผมดีใจมากนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะได้ทำนะ แบบว่า คือมันมันไกลเกินเอื้อมนะในความเป็นเด็กอะตอนนั้นในวันนั้นอะนะ มันพอได้ทำแล้วมันก็นี่แหละ ผมสามารถทำอยู่ในโลกออนไลน์ได้นะครับ อะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปอยู่ในระบบได้เลยด้วยซ้ำนะเนี่ยผมผมจะมีผมมีงานแบบทำนั่นทำนี่เนี่ยนะครับ ดีใจเหมือนกันนะครับ ก็นี่เป็นข้อดีของการได้ทำอะไรเยอะๆนะครับ เราจะได้เลือกว่าเราอยากเราอยากทำอะไรและไม่อยากทำอะไรนะครับ เป็นประโยชน์กับชีวิตเราแน่นอนเนาะนะครับ บอก บอกน้องๆไว้ นะครับว่า ทำไมคุณเนี่ยทำไมคุณถึงต้องไปเรียนหนังสือเนาะเพราะว่าแบบนี้แหละนะครับ คือคุณจะได้เลือกไงว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับคุณก็ไม่ต้องทำก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ ไม่งั้นอู้คุณหนักตายเลยนะผมบอกไว้ก่อน ถ้าคุณเลือกไม่ได้นะครับคุณต้องทำทุกอย่างที่เขาบอกหมด คุณไม่ไหวหรอกครับผมบอกไว้ก่อนครับในโลกใบนี้ เพราะว่าเวลาคุณมีจำกัดนะครับมันไม่ได้มีให้คุณตลอด นะครับ คุณอย่างน้อยคุณก็ต้อง ไว้ใช้สร้างให้ตัวเองแบบมีตังค์อะอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้วันอะไรวะเนี่ยกินอะไรมาวะเนี่ย เป็นอะไรวะเนี่ยคิดก่อนอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าต่อไปไปต่อนะครับเล่นเกมต่อ นะครับ ไป เออ เดี๋ยวมันเงียบเกินไปขอซาวมานิดนึงนะครับ อ่า
Airdrop has been delivered.
อ่าพอได้รถแล้วก็ โอเคได้รถ ไป เดี๋ยวกันนะ
Airdrop has been delivered.
เอ๊ะ มีอะไร เป็นอะไรกันใครยิงกันข้างหลังเหรอดูสิ มีคนยิงเรานี่ แน่เลย พี่อยู่แล้วพี่พี่อยู่แล้วพี่พี่อยู่พี่ ผมว่าผมว่าพี่อยู่แล้วพี่ พี่อยู่แล้วพี่
Go here to get armor.
โอเค ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็นตัว ไหนอยู่ไหนหมดเหรอ โอเค
Airdrop has been delivered.
โอเค ตามไป เอ๊ะอันนี้มันก็อันนี้ลดลงดิ ใช่ไหมตามสูตรอะ แล้วก็เก้าสิบก่อน ประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วก็วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พูดผิดยี่สิบห้า
Chip terminal is almost ready.
เดือนเก้า นะยี่สิบห้ากันยายนครับ น้ำท่วมนะเชียงใหม่นะ ผมผมติดตามข่าวอยู่เพราะว่าผมจะต้องดูข้อมูลอะไรบางอย่างที่นี่นะผมต้องใช้ที่นี่นะ ที่แถวกรุงเทพนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะ ประเด็นคือ มันเหมือนปีห้าสี่นะปีห้าสี่นี่มีน้ำท่วมแล้วก็
The safe zone is collapsing.
มันจะมาจากเชียงใหม่นี่แหละเชียงใหม่แล้วก็ลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยานะลงมาตากลงมาอะไรอย่างนี้แหละนะครับในปีนั้น น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ได้อยู่แถวนี้แหละนะ แถวปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลนี้นะ ก็เลยต้องดูข้อมูลนะ มีความคล้ายกันหลายอย่างนะอันนี้ผมยังไม่ยังไม่ได้บอก
Move here to get armor.
อ่า ไม่เป็นไรนี่ก็
Airdrop is coming.
ความคล้ายกันเพราะว่า คนมีคนรู้จักบ้านน้ำท่วมก็คืออยู่ในเขตนั้นเลยนะครับ เขตที่รู้จักนะ ก็เลยแบบอ่าโอเคโอ้มันทุกอย่างมันเหมือนเลย ในพื้นที่ป่าเนาะ <coughs> น้ำมันเยอะเนาะ
Airdrop has been delivered.
คล้ายกันนะประมาณนี้นะ เล่นเล่นเมาไม่ได้เล่นเยอะเล่นเขาเรียกอะไรเล่นเร็วไม่ได้หรอกเดี๋ยวคนดูเมานะผมเล่นได้ประมาณนี้แหละ ความเร็วมากไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ไอ้สีฟ้านี่คือขอบเขตที่อยู่แล้วหายใจออกนะ น้อยลงน้อยลงนะมันจะบีบให้คนมามาสู้กันตอนสุดท้ายนะไม่งั้นมันจะกว้างเกินนะครับ ประมาณนี้นะ วิธีเล่นเกมนี้ โอเค แล้วก็วันศุกร์นี้กลับบ้านนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ <coughs> มีธุระแหละแต่ว่าก็ก็จะกลับบ้านแป๊บนึงนะครับ
Airdrop is coming. Airdrop has been delivered.
ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เจอใครนะ รอไปก่อนนะครับ แล้วก็สู้กันก่อน อืม โอเค ตอนนี้มีของนะ ค่อยว่ากัน <coughs> อย่างนั้นก็มีเกราะอีกรอบนึงนะ ยิงให้เขายิงได้อยู่นิดหน่อย เฉยๆไว้ หรือไม่ก็ ไปเอาของเลยดีกว่า คือในเกม ถ้าเรารู้เยอะ เราเลือกที่จะไปเอาอะไรก็ได้ ไม่เอาอะไรก็ได้ อะไรเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยเนาะ เช่น เช่น เกราะเนี่ยมีประโยชน์กับผมมาก ผมก็จะไปเอาเกราะ
Chip terminal is almost ready.
เกราะนี่ คือ มันมีเกราะบางอันที่เป็นสีทองทองอะนะ มันจะได้ เขาเรียกอะไรอะ ได้สองเท่าอะนะครับ ได้ค่าพลังสองเท่าอย่างเงี้ยเนาะ ความสามารถในการทน อด อดทนเนี่ยได้สอง เท่าเนี่ย
Down to the last five teams.
ก็จะแบบได้ประโยชน์กับเรานะ ดีกว่าเกราะธรรมดาไงครับ บางคนเขาไม่รู้เขาก็จะเอาแต่กล่องดำๆเกราะดำเนาะ มันก็แบบ ทั่วไป
The safe zone is collapsing. Airdrop is coming.
โอเค ได้หนึ่งเท้าไปไปต่อ
Airdrop has been delivered.
โอเค ไปสิ จะได้เข้าไปในศูนย์กลางด้วย ของสำนัก โอเค ไม่ใครใช้รถ งั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเลยอะ โอเค ตรงนี้แหละ ได้ทีละ แล้วก็ต้องพูดเสียงดังๆ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์นะ เผลอมันจะได้โพสต์พฤหัสเนี่ยมั้งวันศุกร์เดินทางอะเนาะ เดี๋ยวไม่ได้โพสต์นะ ต้องโพสต์พฤหัส
Only two teams left. Getting close to victory.
อืม อ่ารู้ตัวละ เข้าวงเลยดีกว่า โอเคจบนะครับ ไปแล้ว นะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะนะครับ ค่าได้กี่ตัวเนี่ย เท่าไหร่วะแปดตัวโอเค มาดูกัน สนุกมาก จริงๆ โอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ